สู่ความท้าทายใหม่ ประธานเป้คีเรียน เอ็มบัปเป้ ประกาศอำลาเปแอสเชหลังจบฤดูกาลนี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในหน้าสื่อวงการฟุตบอลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่ท่านประธานเป้คีเรียน เอ็มบัปเป้นะครับออกมาประกาศอำลาปารีสแซงต์แชร์กแมงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับผมก็ยืดเยื้อกันมาหลายฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับผมและบทสรุปของเรื่องราวนี้ก็ได้สิ้นสุดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโดยแนวรุกในวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับเหลือสัญญากับสโมสรเปแอสเชเพียงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับและเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าตัวเขานั้นจะไม่ต่อสัญญานะครับพร้อมประกาศอำลาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับทีมดังแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการเลยแหละครับผมโดยสารข้อความสุดท้ายที่ท่านประธานเป้คิเรียนเอ็มบัปเป้ได้ฝากถึงเปแอสเชนั่นก็คือนี่จะเป็นปีสุดท้ายของผมที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงผมจะไม่ต่อสัญญาและการผจญภัยของผมนั้นจะสิ้นสุดลงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นสมาชิกสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศฝรั่งเศสหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกซึ่งทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้มีประสบการณ์ครั้งแรกกับสโมสรใหญ่ที่มีความกดดันค่อนข้างสูงได้เติบโตในฐานะนักเตะมาโดยตลอดผมไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้สำหรับการประกาศเรื่องนี้การอำลาประเทศของผมประเทศฝรั่งเศสลีกเอิงแชมเปี้ยนลีกที่ทุกคนนั้นรู้จักผมมาโดยตลอดแต่ผมคิดว่าผมต้องการสิ่งนี้ความท้าทายครั้งใหม่หลังจากเจ็ดปีต่อจากนี้ไปก็นี่แหละครับผมคือสารสุดท้ายนะครับที่ท่านประธานเป้คิเรียนเอ็มบัปเป้นั้นได้ฝากถึงสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมโดยทั้งนี้นะครับฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวสายตลาดนักเตะชื่อดังนะครับได้รายงานว่าสโมสรเรอัลมาดริดนะครับต้นสังกัดใหม่ของท่านประธานเป้เนี่ยจะมีการประกาศเปิดตัวในสัปดาห์หน้ากันเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าโอ้โหมาดริดณเวลานี้นะครับคือขุมกำลังเดิมๆเพียวๆเนี่ยก็ถือว่าสุดจริงอยู่แล้วนะครับแทบจะไม่ต้องมีเอ็มบัปเป้เลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วนี่นะครับเอ็มบัปเป้มาในฤดูกาลหน้านะครับก็ถ้าหากท่านประธานเป้มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปมีทัศนคติที่ใหม่ขึ้นนะครับหมายถึงว่าเล่นเพื่อทีมมากขึ้นเชื่อฟังโค้ชมากขึ้นไม่ติดอีโก้มากขึ้นนะครับรับรองว่าเรอัลมาดริดนั้นจะไม่มีทีมไหนขึ้นมาเทียบชั้นพวกเขาได้เลยแหละครับผมนี่แหละครับคือสิ่งที่น่ากลัวสุดของวงการฟุตบอลนะครับผมโอ้โหขนาดเดิมๆเพียวๆเนี่ยมันยังสุดจัดสุดจริงขนาดนี้นะครับแล้วได้ระดับซูเปอร์สตาร์อันดับต้นๆของโลกไปเสริมทัพเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ใจจริงๆนะครับผมสำหรับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับแต่ถ้าหากกลับกันล่ะครับผมแต่ถ้าหากท่านประธานเป้ติดอีโก้นะครับออกลูกเหมือนที่อยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าสโมสรเรอัลมาดริดนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับแต่ผมยังเชื่อเสมอนะครับว่าภายใต้การคุมทีมของคาร์โลอันเชลตินะครับความเก๋าของท่านคาร์โลเนี่ยจะทำให้เอ็มบัปเป้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอนแหละครับก็ต้องมารอติดตามกันดูนะครับว่าสโมสรเรอัลมาดริดหลังจากที่มีท่านประธานเป้คีเรียนเอ็มบัปเป้แล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยนะครับผม